ช่วงนี้เราติดตามประเด็นเรื่องของทีวีดิจิตอลนะคะที่รับชมกันมาได้ประมาณ 1 ปีเต็มแล้วนะคะซึ่งทางเลขาธิการกสทช.ก็ระบุนะคะว่ามีจำนวนของผู้ชมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะส่งผลทำให้เม็ดเงินโฆษณาของทีวีดิจิตอลนั้นเพิ่มสูงขึ้นเป็น 49,000 ล้านบาทหรือว่าเติบโตขึ้นประมาณ 3 เท่านะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะก็มีการแสดงความเป็นห่วง 2-3 ช่องรายการที่อาจจะต้องประสบปัญหานะคะถ้าหากว่าไม่เร่งปรับปรุงเนื้อหาและผังรายการก็มีโอกาสที่จะไปไม่รอดภายในปีนี้ค่ะ ในงานเสวนาใครรอดใครร่วงชี้ชะตาดิจิทัลไทยที่จัดโดยคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นายฐากรตันทสิทธิ์เลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.เปิดเผยว่าจากข้อมูลล่าสุดเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2558 พบว่าผู้ชมทีวีดิจิทัล 21 ช่องใหม่เพิ่มขึ้นร้อยละ 25.7 มาอยู่ที่ 15 ล้าน6แสนคนส่วนช่องเดิมมีผู้รับชม 45 ล้าน6หมื่นคนพร้อมกันนี้เลขาธิการคณะกรรมการกสทช.คาดว่ารายได้จากการโฆษณาสื่อโทรทัศน์ในปี 2558 โดยรวมอยู่ที่ประมาณ 97,525 ล้านบาทแบ่งเป็นรายได้ 6 ช่องเดิม 47,840 ล้านบาทและ 21 ช่องดิจิทัล เป็น 49,684 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปี 2557 ที่มีรายได้รวม 12,071 ล้านบาทหรือเพิ่มขึ้นกว่า 3 เท่าเนื่องจากช่องดิจิทัล ซึ่งเป็นช่องใหม่นั้นนำเสนอเนื้อหาและรูปแบบรายการที่มีความแตกต่างเพื่อดึงดูดผู้ชมมากขึ้น นายฐากรระบุด้วยนะคะว่าขณะนี้มีทีวีดิจิตอล 2-3 ช่องรายการที่น่าเป็นห่วงหากไม่มีการปรับตัวโดยเฉพาะเนื้อหารายการผังรายการก็มีโอกาสที่จะไปไม่รอดภายในปีนี้ ด้านนายไทม์เชื้อสถาปนสิรินักวิชาการสถาบันวิชาการสื่อสาธารณะระบุว่าปัจจัยที่ทำให้ช่องทีวีดิจิตอลไปไม่รอดมี 4 ปัจจัยได้แก่เรตติ้งคนดูอัตราค่าโฆษณารายได้และกฎระเบียบและข้อบังคับของกสทช.ขณะที่ผู้ชมให้น้ำหนักในเรื่องของเนื้อหามากกว่าเรื่องของความคมชัดของช่องรายการส่วนการแข่งขันนอกจากสื่อโทรทัศน์ด้วยกันแล้วยังรวมไปถึงสื่อออนไลน์และเห็นว่าการนำรายการไปออกอากาศผ่านช่องทางอื่นเช่น YouTube จะทำให้ผู้ชมเลิกดูรายการผ่านสื่อโทรทัศน์ ขณะเดียวกันค่ะในวันนี้มหาวิทยาลัยกรุงเทพได้ร่วมกับคณะกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานกสทช.จัดเวทีเสวนาและรับฟังความเห็นของผู้มีส่วนได้เสียเพื่อการติดตามดำเนินงานและบริหารงานของกสทช.โดยนางสาวสุพิญญากลางนรงค์กรรมการกสทช.กล่าวว่าทีวีดิจิทัลในรอบ1ปีที่ผ่านมานั้นมีหลายช่องที่ปรับตัวและได้รับการตอบรับจากประชาชนแต่หลายช่องก็ยังต้องปรับปรุงเนื้อหาเพื่อดึงความสนใจจากคนดูนอกจากนี้ยังพบว่าผู้ประกอบการมีการตรวจสอบกันเองมากขึ้นส่งผลดีต่อการพัฒนาทีวีดิจิทัล ขณะที่นายสมชายแสวงการสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติระบุว่าทีวีดิจิตอลยังไม่เข้าถึงผู้ชมอย่างทั่วถึงเพราะติดปัญหาเรื่องของการติดตั้งกล่อง set top box และเสาอากาศส่วนนางสิริกุล เลากายกุลกรรมการกลยุทธ์องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันกล่าวว่าช่องรายการยังจะต้องปรับปรุงอีกมากเพื่อสร้างจุดเด่นและมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนค่ะ